ผมว่ากลับบ้านกลับบ้านไม่ต้องตามมา แบก พยายามเบ็ดกัน สิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับทุกคนครับ น้ำมันเบิดโอ้ยโรงเรียนกินนอนครับ ใครสนใจก็มาได้นะครับ เป็นได นอนดีป่ะเมื่อคืนนี่อ่านปลาอย่างบุญบุญปลาดุกอีกแล้วปลาดุกอีกแล้วอู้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 โอ้ยว่าแมนปลาเข็งปลาเข็ง โอ้ยเอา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  ปลาเข็งอีกแล้วครับใส่เดียวกันเลยนี่ นั่นนั่นบอกแล้วไหล ปลาเย็นครับทุกคนมาบอกแล้วเสบ็ดปลาสานี่ก็ดีแล้ว ใส่ผลงานเช้านี้นี่เอา ว้า ไปทุกคนครับ
ตามเกมของลูกปลาขึ้นมา
ออกไปยามเบ็ดเป็นมือที่สองครับทุกคนครับ
ปลาตัว ตามลูกของเป็นปลา
เศร้าสิหมานบ่วันนี้มือนี้ ทีมงานเก่า เซียนบุญกับเซียนหม่อน <laughs>
วันนี้ปลา ตัวนี้ มัน มันใส่ปลา ปลาคอหน่อยตายแล้ว
บอกว่ากลับบ้านกลับบ้านไม่ต้องตามมา แบก มันไปไกลนะกลับบ้านไป เอาลิ้นหอยแล้วทีนี้ แบกกลับไป กลับไปม่อนบอกมันไหม
แบ็คไปบ้านแบ็ค
กลับบ้านไป ไป พยายามเบ็ดกัน สิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับทุกคนครับ น้ำมันเบิดโอ้ยว่างก็เติมละขวดหนึ่งคือเบิดได้ยังไง ยามเบ็ดครับทุกคนครับน้ำมันหมด ยังหมดถึงครึ่งทางเลย เดี๋ยวเข็นไปอีกหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านโนนจานนี่ครับไปเติมข้างหน้า โอ้ย มันเป็นฟาร์ม เลี้ยงควายมีสระน้ำโรงเรียนกินนอน มีเดินให้ออกกำลังกายหรือมี มีอาคารพัก เรียบร้อยครับ โซนนี้ใส่ชุดสีออกขาวๆหน่อย โซนนี้ก็จะใส่ชุดสีดำนี่ครับเป็นโรงเรียนกินนอนครับ ใครสนใจก็มาได้นะครับ เป็นได นอนดีป่ะเมื่อคืนนี่ ฮะเป็นได ฮะ เป็นได ฝุ่นผู้อยู่ในฝุ่นก็มีครับทุกคนครับ นี่เรียบร้อย ฝุ่น ฝุ่นยืนเบิ้งฝุ่น เนาะ ไปก่อนเด้อไปก่อนเด้ออืม รถน้ำมันเบิดซื่อๆ ฝุ่นเข้าไปละ ทุกคนถึงจุดหมายลงมาถือดีๆเนี่ยเถอะจะได้มันๆนี่เช้านี้ครับนี่
จะทำเป็นลูกคุณหนูไร
อากาศปลอดโปร่ง หลังจากเขาเข็นรถมาเติมน้ำมันแล้วก็ ถึงเวลามายามเบ็ดครับทุกคนหมานบ่ เมื่อคืนนี่ปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่ง กับปลาเข็งตัวหนึ่ง เบิ่งผลงานเช้านี้สิเป็นยังไง
นี่ปลาตัวน้อย
สิหมานบ่บุญมานำนี่ คืนบุญมามาได้ปลาดุกตัวบักใหญ่เลย น้ำก็ไหลที่เขาตรงเขาก็บ่คือครับ ตรงระดับเดียวกับน้ำน้ำก็บ่แห้ง ปลาก็ แล่นขึ้นคือเขา นี่ สารคาม น้ำไม่ต้องนี่ครับ ถนนทางมาหน้าครับนี่ สะดวกสบายนี่บ่บุญแน่น หน้าปากทอน้ำแทบจะบ่ไหลแล้วน้ำน้อยแล้ว เมื่อคืน ปลายัง โอ้ บอกมาให้นี่มีแต่ปลาเข็งว่ะ เมื่อคืนปลาดุกมันหลงมาแต่บุญสิบ่ บุญไม่ปลดปลา ติดว่าขั้นสานั่น
ตอบมาเลย
โอ้ปลาเข็งหน่อยถอดเลย ปลาเข็งน้อยตาย โอ้ เอาบุญ
มันละบุญหลังเล็กกับมัน มันก็ใส่ถุงไปบีเออมันท่านตายแล้ว
โอ้ น้ำดินอยู่ว่ามันตายมันนอนพักผ่อน
เห็นแล้วมันนอนฟูอะไรอยู่หรอ
มันดินไปเลยมันหนัก
สานี่บ่ถึกนะ
เดี๋ยว มันก็มายังวิตามินถือมาให้ซื้อมากิน
มันถือมาให้ฟ้ากินเนาะ
ได้
มาให้มา
ลงเอาสายบัวด้วยนะ แกงที่ปลาไหล ปลาไหลผัดบ่ให้ยังวะ หลามดีกว่า ไปตัดในไผ่ยี่สวน มาบุญมา เสียงน้ำบุ่ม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 
อืมถึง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  หลังเก่า บุบบุบอยู่
เก่าดิ อืมเอาอีกแล้วนี่หมองเก่าเมื่อคืนมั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 นปลายังบุญบุญปลาดุกอีกแล้วปลาดุกอีกแล้วอู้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 โอ้ยบ่แม่นปลาเข็งปลาเข็ง
นี่ดินยัง
โอ้ย ใช่ละ ห่วย จะบอกว่าหลุดนะ
หลุด โอ้โหยัง
ยังยังอยู่อยู่ เห็นยอดหญ้านึกว่าปลาดุก ปลาเข็งไงอยู่ตรงตรงตรง
โอ้
โอ้ยหมานไปมองนี่ หมานหมานหมาน
ใส่จะนี่ก็ได้แล้วนะบุญ <laughs> ไปไกล
โอ้ย เข็งไงอยู่นี่
โอ้เขียวปึ๊ด
เข็งไงนะบุญเห็นบ่ มันขึ้นกับหมานมองนี้
ว้า กินแล้ว
นั่นเสียงยังประจำเลยมาตัวยังแลนนะคุณ
บอกเตียหรือเปล่า กบ
ขึ้นปุ่มปุ่มปุ่มไปเลยเลย
ลึกที่บุญ นี่ปะ พูดนะโอ้ปลาบวนบุยบุย เออไม่ปักมือกู ไป ไปบุญเนี่ย ก็มีหมกจับนะ ตายพอดีมึง
ปลาเค็งไงครับกินลึกบดยาก
บุญ
เสียไปนี่ก็เดี๋ยวตัวเขามาปลด ไปปลดยากครับยามคันดินก่อน โอ้ย น้ำโตนโศกโยกโยก นี่นี่มีไปม่อนยกมึงไปนี่ บุญยกมึงบุญ นั่นกระช่างปลานั่น ปลาไหลไงเขาไปเห็นเลย เช็ดเฮาตัว ของเฮาของเพิ่นของตัวผู้มีจักตัว อู้
มาหรือกันไว้
มันก็บ่แล่นเขาเนาะ
หัวว่าหันกันไว้บนมา
มันต้องปามต้องย้อนขึ้นมาไหม ไป
หัวจม
จมมิดจมมิด เน่าเอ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 า ปลาเข็งอีกแล้วครับใส่เดียวกันเลยนี่ นี่ครับ ใส่เดียวกับเมื่อกี้เลย
เก่งใหญ่
เออผู้ใหญ่ก็ฟังหน้าเฮาวะ
บอกศึกษาแล้ว
อยู่ไกลสามเลยตัวใหญ่
โอ้ขอตาบุญน้อยเดียว
โอ้มันเลียนผ่านเลยเกี่ยวตาบุญ แต้มที่สามครับทุกคนครับ
ไป
ไปต่อ
เรียนเรา ถือไป
ไปต่อทุกคนครับ หายามเบ็ดตอนเช้าๆ
แล้วจังมองละเอียดแบบนี้
ของบุญได้บ่บุญจักตัว มิตรจีรีโอ้
เตรียมลงด้วย
ไปครับทุกคนครับบรรยากาศตอนเช้าๆหายามเบ็ด เอาได้ไปแล้วสามแต้มครับทุกคนครับ ปลาเข็งสามตัว
หลุด มันหลุดบุญ
ปลาเข็งใหญ่ บรรยากาศ บ้านนอกคอกนา อยู่ตามวิถี นี่ เขียวขจีทุกทิศทาง เสียงนก เสียงกาเสียงธรรมชาติหมานบ่ม่อน เนี่ยเอาอีกแล้ว
น้อยกันละ
งอเข้าไปใหญ่อีกแล้ว อ้าวอยู่บ่ทุกคน โอ้ สมูบสมูบ ขั้นเลี้ยวเลย
อย่าบอกนะว่าสิหักอีกนะ
เลี้ยวสมูบหนีโอ้ยหลุดแบบเก่า
โอ้ มี
มุนเอเล่แม่บุดบิดจนมา
ยามซา อะไรวะ
หมุนเดียวอิ่วเลย
คนใหญ่บ่บุญ
โอ้
จังเบิดเปียก
อยู่ทุกคนครับ มายาม มาสวยโพด ไปเดินต่อไป บ่มานป่าเป็นยังครับมาเอาบรรยากาศ วิถีบ้านบ้าน บรรยากาศเก่าๆบ่ได้เขาก็ไปซื้อเอาคือซื้อเห็ดแหละ <laughs> ชาวบ้านก็หาคือกันครับทุกคนขายบ่แพงครับ เห็ดก็ขายบ่แพงห้าสิบบาท ก็ได้หลาย ปลาไหลก็มีเขาใส่มาขายกับบ่แพง เขาก็อยากมาใส่มาลองฝีมือ พาเด็กๆมา หาบรรยากาศ บ่ยุ่งอยู่กับโทรศัพท์ ไปเซเว่นหลาย
โอ้ยเฝ้าถุงไปยังวะ
ใส่ปลาพร้อมหมดโอ้ตัวใหญ่ครับปะ <laughs> อ๋อวุ้นได้ตัวนี้วุ้นเอาไปต้ม ปนให้แม่มันกิน นี่ ตัวที่เท่าใดแล้ว เนี่ย
อยู่อยู่
ที่ <laughs> ปลดปลาทั้งที่อิงให้หลุดอยู่
มา
ถุงมาใส่ อืมผู้ใดขโมยรถเข้าไปแล้วไป
มีออก
แต้มที่สี่หรือที่ห้า รถใคร บุญบุญบุญไปไปไปดู
เบียดสี่กี่เดียอยู่
ถอนขั้นเลยนะไม่มี ถอนเลยครับนี่
รุ่นบุญมีรุ่นถือไปเบิ่งบุญ
ก็บ่ลากไปถอนไปแล้วนี่จนมุนพี่ขาดไปเลยกอเข่าขาด แม่พี่กอเข่าขาดเลย
คนใหญ่บ่
กอเข่าขาดเลย มาลุ้นกันทุกคนครับสิปลายัง ต้นเข่าจนขาดนะบุญแม่ เห็นละ
โอ้ยบ่ซูน
ต้นเข่าจนขาดเบิด
หลุดหลุด
สู้เขาเถอะ
รู้และล่ะจะอยู่ให้ดอก
จะว่าไหม
นี่เด้แม่นทางห้อยงูเหลี่ยมบ่นี่
เฮ้ยจะว่าไหมล่ะ
แม่น
มันเรียมติดดิบุญ
งูเหลือมกิน พันก่อเข่าจนขาดมันต้องปลาดุก ปลาไหล
บ่สูนปะ
ห่วยโอ้ สองขั้นแบบนี้ถอนหลักถอนขั้นแม่ อืม
โอ้ ขาด
มันพันจนขาด
ตาย
ก่อเข่าจนขาดแม่ โอ้
มาสาแล้วบุญบ่ไม่จะเบียด
มีบ่
บ่ได้ถอนหลักเลยครับทุกคนครับบ่ได้บ่อยู่ซ้ำโอ้ย
เบียดเป็นง่วงเลยนะ
สองขั้นแล้วแบบนี้ ตัวน้อยถึงอยู่ตัวใหญ่บ่อยู่ อุตส่าห์เบ็ดไม่แล้ว
นี่เตืออยู่บุญ เป็นเบ็ดถอน
ถอนกกหลักเลยไปเรียบร้อยแล้ว บ่บ่สำเร็จครับทุกคนครับ ถอนเบ็ดก็ยังหลุดคือเก่า
หาง
นี่ถ้ารุ่นเล็กๆประมาณนี้อยู่ครับทุกคนครับ ถ้ารุ่นใหญ่บ่อยู่ ก็ก็ก็อย่าหัวเราะได้อยู่ได้อยู่
ต่อเด้อ มาว่าท่านกับปูกินเบิด
นี่ แต่ใส่บ่ใหญ่อยู่ครับทุกคนครับ ถ้าใหญ่ๆหลุดขาดหมด เออกากานั่นแหละ แสง พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับทุกคนครับ เออ ได้อยู่ ตัวที่อยู่ตัวบ่ใหญ่ ตัวที่หลุดไปนี่คือใหญ่ <laughs> บุญได้หนึ่งตัวแล้วสองตัวบุญ ยกเบื้องป่ามีบ่ยกขึ้นเบื้องนี้
อืม
ยกพี่แม่พี่ตูดมันพี่
เดี๋ยว ยกได้กันเว้ย
ยกบังไปปลายมันเพียเพีย
เนี่ย
เออ มีบ่
มีแต่ป่าตายจังเลย
ปลาต่อยโอ้หยัดลงน้ำเพื่อเอา เออไป ต่อเรา จะปลาตายไปซ่าน เออกาเพิ่นนั่งคมโมอยู่ต้นไม้เพิ่น ไปต่อ เอานี่เอาโอ้ยใส่บุญอีกแล้ว
บุญ
มันจะอยู่แต่ใส่นี้ใหญ่กว่านี้บ่อยู่ รุดหมด
บุญ ผู้ใดมากอไว้หน่อยเดียว
โอ้ย จะใส่นี่เราอยู่
ตำนี้ก็อยู่นะบุญ อีกน้อยเดียว
เขียงน้อยอยู่ แต่ตัวใหญ่บ่อยู่ทุกคนครับขาดหมด
ใส่หน่อยอยู่แต่ใส่ใหญ่บ่
อืม เอาแต่ใส่นี่
บ่ได้หลายตัว
ใหญ่กว่านี้ <laughs> บ่เอา เนี่ยเลียนบุญเลียนเลียนเลียนเร็วเร็วเร็วเป็นไงวะ โอ้ยอย่าพอดีเดียวพึ่ง อู้นี่ครับทวนครับบุ้ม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 เซียนมอนหมดแดงได้บุญนั่นนะ
ยังไหม
อืมเออนี่ปลาดุก นี่หมดแดง เออ ถอยไปบุญนะหมดแดงได้บุญนะบุญนะ ครับปลาดุกตัวแรกเมื่อคืนได้ตัวหนึ่งตัวใหญ่ อันนี้ไซส์เล็ก
ยังอิ่มขี้เดียนหมด
น้ำเสาโคตรหมา
โคตรมันเลย
แม่เราขึ้นโมมาเนาะ ได้ปลาดุกใหญ่เมื่อคืนโมมา เรียบเรียบร้อยไปเตรียมที่เท่าไหร่เราไม่รู้ ที่ห้าที่หกที่เกียรแล้ว
นี่บ่ได้ใจบุญ
ตัวเล็กๆน้อยๆอยู่เบียดเฮา ขาใหญ่บ่อยู่
ได้มี
ขาดหมด ถอนกกหลักไปแล้วบุญ ไปทีนี้เรายามเรียบร้อยแล้วครับทุกคนครับ ไปรอรุ่นอยู่ในสระอีก บรรยากาศท้องทุ่ง เส้นหมอน ไปทีนี้ ผลงานเราสรุป ประมาณ เจ็ดโตนะบุญเจ็ดหรือแปด
ลุกไปหน่อยเดี๋ยวง่ายกว่านี้นะบุญ
แต่เก้าตัวนี้ละระวัง
ปลาดุก ปลาดุกปลาเข็ง
ง่ายกว่านี้
ปลา หมอ
ขึ้นกับตัวอย่าง
อ่า
ถ้าตัวน้อยเขาเรียกปลาเข็ง
ปลาหมอข้างเขียว
ถ้าตัวใหญ่เขาเรียกปลาหมอ เห็นป่ะ
ปลาหมอข้างเขียว
หมอข้างเขียว เดี๋ยวไปรุ่นในสานี่ทุกคนครับว่า อีกสี่ขั้นเป็นยังไง จะปิดงานแบบจักโตครับทุกคนมานี่ ปลาเข็งใหญ่ ปลดบ่ได้กินลึกครับตัวนี้ เรากลับไปปลดอยู่บ้านเอาคีมจับ ไปเข้าไปเบิ่งในสาอันทีนี้ มาบุญ สาใส่เบ็ดกบทุกคนครับ
จะจะอยู่นะบุญ
ไป แสงแดดเริ่มส่องขึ้นมาแล้ว วิถีบ้านๆที่เก่าอยู่
หนวดบ่มีห้อย เฮ้ยสวย
โอ้ มิจีรี เขายางมามันต้องมีโดดลงไหมเนาะนี่ก็บ่มีครับทุกคนครับ สองขั้นเราจบ เพราะมัน เข้ามามันต้องโดดลงตุบตับแล้วนี่บ่โดดเลย ขั้นนู้นก็ลอยฟ้าอยู่ โอ้จบ สิ้น จบสิ้นแผ่นดินไทย เออ
มันถอยมาอีกเปิดให้
เอาบุญ ตีถุงออก นี่เรียบร้อยโอ้ จากตัวบุญนะเบิ่งดู มีรุ่นมีรุ่นครับขั้นสุดท้าย ขั้นสุดท้ายครับทุกคนครับมีรุ่นครับขั้นสุดท้าย
เป็นเต้เบ็ดปลาอะไรได้กินแล้วเนี่ย้
โอ เอา หมูจุบคูบอยู่นี่เอา ขั้นสุดท้ายครับทุกคนครับมารุ่นว่าจะอยู่บ่ เบิ่งกันว่าเป็นปลาอย่าง ขั้นสุดท้ายแล้วนี่ ไหลบ่ นั่นนั่นบอกแล้วไหล
ใส่นี่ได้กิน
ปลาเย็นครับทุกคนบอกแล้วใส่เบ็ดปลาสานี่ก็ดีแล้ว ใส่เบ็ดกบบ่คือนี่
ใส่ไปตรงนี้
ปิดงานครับปลาไหลครับทุกคนครับนี่
ยังมันหลากลงไปกิน
เออ ปลาไหล
ตีมือพอดี
อืม
ตัวนึง
เดี๋ยวเรากลับไปตัดไม้ไผ่ มาเครื่องเผา หลามปลาไหลครับทุกคนครับนี่ ปลาไหลหรือปลาเย็นนั่นเองครับทุกคนครับ
ยังมาคล้องไว้อยู่เลย
ปลาเงา โอ้ ปลาเย็นปลาเย็น อ
ตายื
ม
ตายหรอก
กำลังดี บ่โดนไปไหนนี่ ไปบุญได้ปลาไหลแล้ว
องค์ประกอบคุยเป็นปีหลัง
นี่
ได้เบ็ดกบก็ได้
นี่ได้ไปกบได้ปลาผม
บายไฟฟ้า
กามแข็ง
ผลงานเช้านี้นี่เอา วาบ นี่เรียบร้อยเซียนบุญ จากโตนาเบื้องนู้นน่ะนะวางลงพื้น
งั้นมันนับ
นับบ่เป็นบ่ได้ไปโรงเรียนตีเดี๋ยวนี้
เนี่ยของเราอยู่ไหม เลย นี่
เอานับบัดนี้
ดีของมึง นักที่ละโตไหม
นับนอนข้างๆกันได้ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปขิงนี่นี่ดูดออกลงปีมัน
<laughs> ไปก็ไปเทที่ถังนับอยู่บ้าน ไปขอโทษครับนี่ผลงานเสาร์นี้ครับ
เอา ถือ ขิงใหญ่
ถือว่าโอเคอยู่
ได้ทุกแนว
ระวังหัวนะ
ได้ปลาดุกได้
โอ้
ยังดีก็
ปลา
ได้ปลาดุกได้ปลา
ยังแต่ คนที่ท่านเนี่ยฟง
นั่นแล้ว
ได้ปลาคอ
ได้ปลาดุกปลาไหลปลาคอ
เบ็ดสองหลังนี่ก็ปักไว้นี่เด้อ
อืม
นี่ผมเอามายามไป ไปครับทุกคนครับผลงานเสาร์นี้ก็ประมาณนี้แหละบรรยากาศ สบายสบาย เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านที่นี่
นิยมชมรำ
ไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินครับทุกคนครับ
เหยียบน้อยมัน
ไป